หลังจากในปีที่แล้ว SONY บริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น ได้เซอร์ไพรส์ทั้งโลกด้วยการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า Sony Vision S ที่งาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบ ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจและเรียกความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานได้อย่างมาก ล่าสุดทาง Sony ได้นำ Vision S ลงทดสอบในถนนจริง พร้อมกับปล่อยวิดีโอทดสอบของรถออกมาให้เราได้ชมกัน สำหรับ Sony Vision S นั้นไม่ใช่เพียงรถยนต์ไฟฟ้าทั่วๆไป เพราะว่าตัวรถนั้นเรียกว่าอัดแน่นเทคโนโลยีต่างๆมาอย่างแน่นคัน ตัวรถมีเซ็นเซอร์รอบคันกว่า สี่สิบ จุด เพื่อใช้ประมวลผลข้อมูลรอบตัวรถ สำหรับระบบแจ้งเตือนและระบบควบคุมการขับขี่อัตโนมัติ ระบบอำนวยความสะดวกและ Infotainment ในรถนั้นถูกพัฒนาร่วมกับซัพพลายเออร์อีกหลายเจ้า ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆบนแดชบอร์ดของรถนั้นถูกพัฒนาโดย BlackBerry คิว เอ็น เอ็กซ์ ระบบสื่อสารไร้สายพัฒนาโดย Qualcomm และระบบเสียง ทรี ดี นั้นเป็นของ NVIDIA ที่ผู้โดยสารแต่ละคนสามารถเลือกปรับรูปแบบเสียงของตัวเองได้แบบอิสระ นอกจากนั้นตัวรถยังประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่สามารถจดจำใบหน้าผู้โดยสารและประเมินสภาพร่างกายได้ เช่นหากมีผู้โดยสารในรถกำลังหลับ ตัวรถจะปรับลักษณะเบาะพร้อมกับปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมเพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ด้านขุมพลังของตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนสองชุด เพื่อแยกขับล้อคู่หน้าและล้อคู่หลัง ให้กำลังตัวละ สองร้อย กิโลวัตต์ หรือประมาณตัวละ สองร้อยหกสิบแปด แรงม้า สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สี่จุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุดของรถทำได้ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับ Sony Vision S นั้นแม้จะมีการทดสอบบนถนนจริงแล้ว แต่ตัวรถยังต้องถูกพัฒนาต่อและทดสอบอีกซ้ำๆ เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลสำหรับการพัฒนารถที่ดีที่สุดของ Sony เมื่อก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดูเหมือนว่าการทำรถยนต์ไฟฟ้านั้นจะไม่ใช่ประเด็นหลักของเหล่าบริษัทยักษ์ใหญ่อีกต่อไป เพราะว่าปัจจุบันใครก็สามารถทำรถยนต์ไฟฟ้าได้ แต่สนามแข่งที่ท้าทายกว่านั้นก็คือการแข่งขันด้านเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่หรือว่า เอ ไอ นั่นเอง เพราะว่าหากต้องการเป็นคู่แข่งของ Tesla แล้วก็ การที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าวิ่งได้ไกลนั้นยังไม่เพียงพอ คุณต้องมีเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ล้ำหน้าสุดๆอีกด้วย ก็ต้องดูกันต่อไปว่ารถยนต์ไฟฟ้าของ Sony คันนี้ เมื่อถูกพัฒนาจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว ตัวรถจะเจ๋งแค่ไหน จะเทียบชั้นเทสลาได้หรือเปล่า เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับทิศทางการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า ในอนาคตควรจะไปในทิศทางไหน คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ และหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ